สวัสดีค่ะเพื่อนๆชวนเพื่อนแชร์วันนี้จะมาแนะนำการต้มไข่มุกนะคะเราจะมาดูว่าไข่มุกที่ราคาต่างกันยี่ห้อต่างกันต้มออกมาแล้วคุณภาพ และรสชาติจะเป็นยังไงนะคะตัวนี้เป็นไข่มุกตาใบไม้แดงนะคะเขาจะเรียกว่า ไข่มุกสีทอง ถุงละ65บาทนะคะต่อ1กิโลกรัม ไข่มุกคาราเมลตัวนี้ก็ถุงละ65บาท ตัวนี้เป็นยี่ห้อโตจันนะคะ ถุงละ35บาทเป็นยี่ห้อที่ส่วนใหญ่เขาจะเลือกใช้กันนะคะเพราะว่าราคาถูกวิธีการทำก็จะใช้ไข่มุกนะคะกับน้ำเปล่าแค่นั้นเองนะคะ สังเกตจากเม็ดแล้วก็กลิ่นนะคะกลิ่นก็จะหอมกว่า ไข่มุกแบบธรรมดานะคะ เรามาดูวิธีการต้มไข่มุกกันเลยนะคะต้มน้ำให้เดือดนะคะพอน้ำเดือด ได้ที่แล้ว นำไข่มุกลงไปต้มเลยนะคะ คนเพื่อไม่ให้ไข่มุกจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ใช้ไข่มุก300กรัมน้ำเปล่า 2.5 ลิตรนะคะ รอให้ไข่มุกลอยขึ้นมาให้ครบทุกเม็ดนะคะแล้วเราก็จะจับเวลา เราจะต้ม30นาทีนะคะ ไฟสม่ำเสมอเลยนะคะในระหว่างที่ต้มเราก็มาคนไข่มุกบ้างนะคะ ไม่ต้องปิดฝานะคะ เราต้มได้30นาทีแล้วนะคะไข่มุกเราก็ เริ่มใสนะคะ เริ่มจะสุกแล้ว ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ ใสมากกว่านี้สุกมากกว่านี้ก็เพิ่มเวลาได้เล็กน้อยนะคะไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆนะคะ 30-35 นาทีได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดไฟนะคะ ยกลงแล้วก็ปิดฝาอบทิ้งไว้อีก30นาทีนะคะ ครบครึ่งชั่วโมงเราก็จะนำไข่มุกไปล้างนะคะ ล้างเมือกออกนะคะ ไข่มุกสีทอง ตัวนี้ไข่มุก คาราเมลนะคะ ต้มเหมือนกันทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ไข่มุกโตจันนะคะ ได้แล้วนะคะ ไข่มุกทั้ง3แบบที่เรานำมาต้มกัน ตัวนี้เป็นไข่มุกยี่ห้อโตจันนะคะ ตัวนี้เป็นตาใบไม้แดง ไข่มุกสีทองนะคะ ตัวนี้เป็นไข่มุกคาราเมลนะคะ เรามาดูว่าไข่มุกทั้ง3ยี่ห้อนี้เหมือนหรือต่างกันยังไงนะคะ ในเรื่องของความนุ่ม ความหนึบนะคะ ไม่ต่างนะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการต้มแล้วก็ระยะเวลาในการอบนะคะ ทั้ง3ตัวนี้นะคะ ใช้ปริมาณเท่ากัน ใช้ระยะเวลาในการอบและต้มเท่ากัน ต้มเหมือนกันทำเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างนะคะ ในเรื่องของกลิ่นนะคะ ตัวที่เป็นคาราเมลก็จะมีกลิ่นหอมของคาราเมล ตัวที่เป็นไข่มุกสีทองก็จะมีกลิ่นอีกแบบหนึ่งหอมอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนตัวจันก็จะหอมน้อยลงนะคะ ตามราคานะคะ
ตัวไข่มุกทั้ง3ยี่ห้อนี้นะคะ รสชาติไม่ได้ต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับการปรุงของเราว่าเราจะใส่น้ำเชื่อม ใส่บราวน์ชูการ์ ใส่โอทึงหรือว่าใส่คาราเมลนะคะ
ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะเลือกใช้นะคะสำหรับตัวนี้ก็ นิยมที่จะทำเป็นไข่มุกบุฟเฟ่นะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างถูกแล้วก็เราก็ทำเป็นไข่มุก brown sugar ไข่มุกลาวาได้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเพื่อสร้างจุดเด่นของร้านนะคะ เป็นการเพิ่มสีสันของไข่มุกนะคะ แต่ต้นทุนก็จะสูงขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะคะ เป็นไข่มุกคาราเมลก็เป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้านะคะ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ
ขอบคุณที่กดแชร์กดติดตาม แล้วจะนำสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากกันอีก เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ